สวัสดีครับ มาแล้วครับ ใครๆก็เข้าครัว ครัวที่ใครๆก็เข้าได้ ใครๆก็ อร่อยได้นะครับผมวันนี้ที่ผมเตรียมมาคุณผู้ชมเรายังคงอยู่ในเมนู oyster นะครับหรือว่าหอยนางรมสดนั่นเองนะครับแต่ว่า หอยนางรมเปล่าๆปลีๆมันก็ธรรมดาไปเรา จับมายำใหญ่ให้มันแบบดูมีอะไรใส่ไอเดียเข้าไปนิดนึงนะฮะวันนี้ที่ผมจะทำก็คือ Spicy Clam BBQ Baked Oyster นะครับจะเป็นอหอยนางรมนะครับเอาไปอบรวมกับ หอยลายนะครับหอยลายรสเผ็ดนะครับแล้วก็โรยหน้าด้วยชีสเอาไปอบให้มันเยิ้มๆอร่อยดีคุณผู้ชมเมนูนี้ส่วนผสมตามนี้เลย คุณผู้ชมครับอย่างแรกแน่นอนเรามีหอยนางรมสดนะครับแต่จะบอกว่าเมนูนี้คุณผู้ชมหอยตัวไหนที่มันไม่ค่อยสวยมันเหมาะมากในการเอามาโปะอบชีสนะเพราะว่ายังไงมันก็ปิดด้านหน้าอยู่แล้วอันนี้ผมโชว์ให้ดูทั้งอันที่เปิดแล้วแล้วก็มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกตัวนึงยังไม่ได้เปิดแต่ตัวนี้น่าจะสวยนะมี หอยลายรสเผ็ดครับหาซื้อได้ตามซูเปอร์ปากซอยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> คงไม่ต้องบอกว่าที่ไหนนะครับผมมีชีสอันนี้เอาง่ายๆเลยคุณผู้ชมเราใช้ชีสแบบชีสเบอร์เกอร์เนี่ยแหละนะง่ายๆแต่ถ้าคุณผู้ชมไฮโซหน่อยก็ไปซื้อพวกพาร์เมซานพวกอะไรมาก็ได้อันนั้นก็อร่อยกว่าแล้วก็ได้กลิ่นได้รสที่ สุดยอดกว่าแต่อันนี้เราทำง่ายๆคุณผู้ชมหาหาเอารอบๆตัวรอบๆตู้เย็นนะครับนี่คือบาร์บีคิวซอสนะครับมีกลิ่น smoke เล็กๆด้วยนะครับ Relish ครับเป็นคล้ายๆแตงดองกับพริกดองนะฮะทานคู่ปกติมันเขาจะใช้ทานคู่กับเบอร์เกอร์อันนี้เรามาเสริมรสให้กับเมนูหอยอบของเรานะครับแล้วผมก็มีหอมแดงนะครับหอมแดงหั่นเต๋าเล็กนะฮะอันนี้ไม่ได้ซอยนะอันนี้หั่นเต๋าเล็กนะครับมันจะได้ รสชาติที่ฉ่ำกว่ากรอบกว่านะคุณผู้ชมง่ายมาก เมนูนี้เริ่มเลยดีกว่ามาเร็ว อ่าคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็แกะหอยไปพลางๆนะฮะ โอเค เพื่อจะเอามาทำหอยอบ อย่างที่บอกครับเมนูนี้ถ้าคุณผู้ชมจะอบหอยแล้วนะหอยที่คุณผู้ชมใช้เนี่ยก็ให้มันเป็นหอยที่ตัวถ้ามันไม่ค่อยสวยมันก็เหมาะ เพราะว่ามันเอามาโปะแต่ถ้าเกิดตัวไหนสวยๆทานสดมันก็เจ๋งกว่านะ อ่ะโอเคเรามา เตรียมอบกันเลยคุณผู้ชม แน่นอนถ้าจะอบมันต้องมีถ่าน ถ่านเนี้ยแหละเดี๋ยวเราใช้อบ อ่ะเทน้ำ ออกหน่อยมันเยอะเกิน โอเคครับ เอาละ ทีนี้โอ้โหตัวนี้ตั้งยากเว้ย เราก็เอา ทุกสิ่งอย่าง มาเลย ลงบาร์บีคิวซอสปืดเข้าให้ อ่าอย่างละน้อย Relish ลงไป อืม นะครับ หอย หอยแครง หอมแดง ตอนนี้วอร์มเตาอบไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จัดเต็มจริงวอร์มไว้สองร้อยเลยก็ได้คุณผู้ชม อ่ะเท่านี้เองคุณผู้ชมเดี๋ยวทีนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันตั้งยากครับอ่ะประมาณนี้ เราก็เอาชีส โปะหน้าเลย ง่ายๆนะครับอบจนกว่าจะเยิ้มจะละลาย อึ๊บ โปะไป เอาเอาเอา หอยตัวนี้หลักไม่ดีเว้ย โปะเลย อืม โปะไป นี่คุณผู้ชม อบจนกว่ามันจะละลายได้สีสวยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หนึ่งร้อยเก้าสิบก็ได้นะครับผมจะไม่บอกว่ามันนานแค่ไหนเพราะเตาอบแต่ละเตาโววัตมันไม่เท่ากันนะครับเท่านี้เองคุณผู้ชมอบเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าคุณผู้ชมครับผมเอาออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะฮะจัดใส่ภาชนะที่เข้าใจว่ามันดูดี <laughs> นะครับตกแต่งตามอัธยาศัยคุณผู้ชมชีสข้างบนนี้นะฮะหน้าตาลักษณะอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่ามันเป็นชีสของเบอร์เกอร์นะครับถ้าคุณผู้ชมใช้ชีสพวกพาร์เมซานหรือชีสขูดเอามาโรยเนี่ยมันจะ มันก็ดูหล่อได้มากกว่านี้นะแล้วแต่คุณผู้ชมอันนี้เราทำง่ายๆทำอร่อยๆคุณผู้ชมที่อยู่คอนโดก็ทำได้นะฮะขอแค่มีเตาอบ นะครับโอเคตอนนี้ผมจะแต่งเพิ่มนิดนึง นะครับใช้หอมแดง ปุขึ้นมาข้างบน แตงกวาเล็กน้อยแตงกวาญี่ปุ่น และทีเด็ด Relish นะครับจริงๆมันมีอยู่ข้างในอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่เราเพิ่ม เหยาะขึ้นไปข้างบน ให้มัน ได้ สัมผัสที่หลากหลาย นะครับเรามี ซอสบาร์บีคิวอยู่ ไหนกันไหนนะ ต่อเนื่องไปเลย ให้มันเลอะๆไป อือฮึเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Baked oyster with barbecue spicy clam <laughs> นะครับผมง่ายแค่นี้เองคุณผู้ชมส่วนผสมวิธีการทำนะครับเข้าไปดูซ้ำดู สอนได้ตลอดเวลาที่ foodtravel dot ที วี นะครับเมนูเยอะแยะมากมายที่รอคุณผู้ชมอยู่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับมีของคนอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะฮะ คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันนะจ๊ะ